รู้ดีเธอน่ะใจร้าย แต่ก็ไม่ไหวจะยอมรับ
วันนี้ผมนะครับครูก๊อฟจากโรงเรียนวัดสังฆราชานะครับกับครูแขกครับด้านหลังเป็นคนถ่ายถ่ายหน้าตัวเองด้วยพี่
ฮัลโหล
กำลังจะตามติดชีวิตนักเรียนพาไปชมนิทรรศการ NASA Exhibition นะครับมาดูว่านักเรียนจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวตามชมครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สถานีแอร์พอร์ตลิงก์ลาดกระบังนะคะ เด็กๆอยู่ข้างหน้าเราเสื้อแดงๆนะคะ คือนักเรียนของเรา
ดีเธอต้องผิดสัญญา แต่ก็รักเธอไม่รู้ทำไม เพียงสบตาเธอ ใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป
กอล์ฟคะตอนนี้เราอยู่ไหนนะคะ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเปลี่ยนสถานีนะครับ หรือเปลี่ยนการเดินทางไปที่รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ซึ่งเราจะไปลงที่สถานีอะไรนะ ลาดพร้าว
ไม่ไม่พหลโยธิน
โนพหลโยธินพหลโยธินนะครับ เพื่อจะพาน้องๆนักเรียนโรงเรียนสังฆราชานะครับ
พหลโยธิน
ไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเพื่อเข้าร่วมงานครับ
สวัสดีค่ะ แบงค์ไม่เคยขึ้นในวันทีใช่ไหมลูก
ครับ
รู้สึก
ตื่นเต้น
รู้สึกว่ามันเป็นยังไง
เราต้องไปนี่ตืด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 มานี่ลงพหลโยธิน เพื่อจะเข้าไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวพอดีเพราะมันสถานีตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวพอดี แล้วทีนี้ สถานีเนี่ยหนึ่งสองสามสี่
หัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจ หัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไป หัวใจเจ้ากรรมนั้นใส่เฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง
ก็จ่ายเงินค่ะลูก เอาตังค์ใส่ เหลือ ได้ไหม
รู้ดีว่าต้องพอแล้ว แต่ก็ไม่เคยทำอย่างนั้น เหมือนตัวเราไม่เคยสำคัญ เจอเธอทุกทีก็หลงทางไป เพียงสบตาเธอ วันเวลาย้อนคืนมา
เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างขึ้น เอ็ม อาร์ ที ครั้งแรก
ครับปกติตื่นเต้นหมดครับ
ฮะ
ดีแล้วที่มันไม่ ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นเหรอ ฝรั่งด่าเราอะว่าอะไร บ้าหรือนี่บ้าหรือ มันใช่เปล่า
ไม่รู้อ่ะแล้วเขาก็มองเขาพูดอะไรบ้าลุนี่บ้าลุนี่
มันต่างจาก Airport Link ยังไง เอ็ม อาร์ ที
มันมืดกว่า
มันมืด เร็วกว่าจะอ้วกด้วย อย่าเพิ่งอ้วกนะ
เป็นหัวกู
เวียนหัวเหรอ มันทำไมอ่ะ เพราะเรามองไม่เห็นหรือเปล่า
เพราะเรามองทางไม่เห็นไงก็เลยจะอ้วก
ค่ะโอเค
หัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจ หัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไป หัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง
สวัสดีครับครูกอล์ฟครับสอนวิทยาศาสตร์โรงเรียนวัดสังฆราชาครับวันนี้พาน้องๆนักเรียนมาชม NASA Exhibition
ค่ะ วันนี้นะคะ NASA Exhibition นะคะ ก็ได้รับความร่วมมือจากมูลนิธิเราด้วย แล้วก็วันนี้มีมา สาม โรงเรียนนะคะ ดังนั้นก็หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้กลับไปเยอะเลยค่ะ
ใช่เราก็ตื่นเต้นมากนะครับที่เป็นครั้งแรกที่ได้ออกมาชมนิทรรศการอะไรที่เป็นแบบของจริงเหมือนเป็นที่แรกของเอเชียเลยนะครับ ที่เขาได้มาจัดถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักเรียนนะครับ
ค่ะ
โอเค ดูเด็กๆกัน นี่โรงเรียนอะไรคะครู
วัดสุทธารามครับ มัธยมวัดสุทธาราม
เรียนวัดสุทธาราม นี่โรงเรียนอะไรคะ อะไรนะ อะไรนะ โอเค นี่นะคะ เด็กๆนี่มาจากโรงเรียนอะไรคะ อะไรนะคะ
เพียนพินอนุสรณ์ค่ะ
เรียนพีอนุสรณ์ก่อนที่เราจะเข้าไปงานนิทรรศการนะมาฟังคำถามเด็ก ๆ ที่มีต่ออวกาศกันก่อนนะคะ
ก่อนที่จะไปอวกาศนี่เขาต้องฝึกกี่วันครับ
อ่าครูก็ไม่รู้
ผมอยากรู้ว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ยังไง แล้วเขาอาบน้ำไหมเขากินอะไรบ้างอะไรประมาณนี้
ครับ
ข้าวก่อนก็ได้
ผมอยากทราบว่ามันมีอวกาศเกิดขึ้นมาได้ยังไง ครับ มันเป็นคำถามที่ยากจริง
เขาหนาวไหมครับเมื่ออยู่นอกอวกาศ
เออหนาวไหม
เขาไปดาวไหนยังไง
ไปดาวไหนยังไง เออง่ายมาก
อยากรู้ว่า อวกาศหลุมดำเกิดขึ้นมาได้ยังไง และถ้าโดนถ้าโดนหลุมดำดูดไปแล้วจะไปโผล่ที่ไหน
ครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เราได้บัตรมาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมนิทรรศการข้างในกันค่ะ ไปด้วยกันนะคะ
เพียงสบตาเธอใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป เพียงสบตากัน วันเวลาย้อนคืนมา หัวใจดวงนี้ไม่ลาจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจ
เมื่อกี้นะคะครูก๊อฟก็พาเราไปปั๊มเป็นสัญลักษณ์ เป็นเก็บไว้โชว์ เก็บไว้ดูหรือว่าไปฝากเพื่อนๆได้นะคะ แล้วก็ก็ใส่ไว้ในสมุด แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากได้ก็เดี๋ยวจะเอาไปให้ดู
ตอนนี้ครับเราจะไปส่องกล้องโทรทัศน์ด้านนู้นนะครับ เป็นมากเป็นมากเลย
เป็นยังไงนะเป็นยังไงนะ คิดว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างใน
ไม่รู้แต่ผมแบบตื่นเต้น
หัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง
มันเป็นแบบ
มันเป็น
เป็นกลุ่มดาวครับราศีดาว มันก็จะมีเส้นเส้นเส้นตาม ที่เห็นนะครับ
เป็นไงแบงค์
ก็มีดวงดาวครับ บอกว่าเป็นดาวแล้ว
ตอนนี้นะครับเราจะขึ้นไปที่ห้องควบคุมนักบินนะครับว่าเป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้นะครับ
เดี๋ยวขึ้นไปดูด้วยกันดีกว่าค่ะ
ไปเลยไปเลย
หัวใจดวงนี้ไม่ลาจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกัน
อยากเข้าดู
อยากเข้าไหม
อยากอยากอยากลงไปนั่ง
อยากจะไปกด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 ดู
ใช่อยากไปนั่งดู
มันจะพุ่งมาแล้ว
ดู
ว่ามันจะเป็นอะไร
มันจะพุ่งไปเลย
แล้วเรา
แต่มันปุ่มเยอะมากเลยนะ
ใช่ครูแล้วแบบ
งงไปหมดเลย
อะไรก็ครูดูข้างบนดิ
ตะปู
แบบอื้อหือ
ปรับอะไรนักหนาจะปรับอะไรกันดี
จะปรับตกเหว
แค่ปุ่ม
เหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง
คิดว่ามันทำงานยังไง ใช้ยังไง
หนูว่า
แบงค์
หนูงงอะครู
นี่ก็น่าจะเป็นท่อ
น่าจะไว้แบบปัสสาวะอุจจาระได้
แล้วจะอุจจาระยังไง
มันน่าจะนอน
อึยังไงให้มันเข้า
จะเป็นแบบนอน
ใช่มันน่าจะเป็นแนวนอนนะหรือว่ามันอาจจะมีเพราะว่ามีส่วนอยู่ข้างนอกอ่ะครูที่มันมี
เป็นถุงไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วเราก็มาน่าจะพ่วงต่อกัน ถ้าเกิดมันไม่สามารถนอนได้
ครูก็ว่าอย่างนั้นนะ แบบเอาถุงมาใส่ตรงช่องใช่ไหม
ข้างๆแล้วเราก็แล้วสองข้างนี้ก็ไว้จับ
เออ จับไม่ให้หลุดใช่ไหม
ใช่ อันนี้คืออะไร
อาจจะเสร็จแล้วก็เอาถุงยัดใส่กล่องหรือเปล่า
ใช่
มันคือห้องน้ำครับ
แล้วครูเขาจะได้เขาอาบน้ำป่ะครู
ไม่รู้
น่าจะไม่
ก็ประทับใจที่ว่าเรารู้เกี่ยวกับการรับประทานอาหาร การนอน แล้วก็ชุดอวัยวชุดอวกาศตั้งแต่สมัยแรกจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ต้องขอขอบคุณโครงการนี้มาก ๆ เลยนะคะ ที่มีมีโครงการแบบนี้มาให้พวกเราดูค่ะ
ก็ความรู้สึกความในใจนะครับก็คือการเล่นเครื่องเล่นนักบินอวกาศครับนะครับเราก็จะมาพูดถึงครับ ผมก็ประทับใจมากครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบทำให้เราสนุกสนานครับ และการมาครั้งนี้ก็ทำให้ผมรู้เรื่องเกี่ยวกับการบินอวกาศเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับครับ
ครับ
ที่ผมประทับใจนะครับ คือได้รู้ส่วนประกอบต่างๆ ของยานอวกาศ ได้รู้ประวัติศาสตร์ของบุคคลในที่ศึกษาเกี่ยวกับอวกาศนะครับ และก็ขอขอบคุณโครงการนี้มากเลยนะครับ ที่พาที่ได้พาผมมาดูเกี่ยวกับอวกาศครับ
ครับผมก็รู้สึกประทับใจตรงห้องนักควบคุมเครื่องบินครับเพราะปุ่มมันเยอะมากก็น่าสนใจดี แต่ก็มันก็จะอาจจะงงนิดหน่อย และนี่ผมก็ไปตามปั๊มมาได้แค่นี้นะครับขอบคุณครับและขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ประทับใจในเรื่องที่ได้รู้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับชุดของนักบินอวกาศว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้าง และความเป็นมาของชุดว่ามีชุดไหนมาก่อน เป็นประวัติ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนขอบคุณครับ
ผมประทับใจกับการใช้ชีวิตในอวกาศของนักอวกาศที่อดทนกับการใช้ชีวิตครับ
โอเคนนนี่
ประทับใจตรงที่ได้รู้ว่ายานอวกาศมีอะไรบ้าง และชุดอวกาศลักษณะเป็นยังไง ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากเลยนะคะ
สวัสดีครับ สิ่งที่ผมประทับใจก็คือ
เรื่องดัง
การที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับยานอวกาศ การเอาชีวิตรอดในอวกาศ และอาหารการกินของพวกที่ได้ไปดวงจันทร์ ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่ให้ผมมาครับครับ
ครับ ผมประทับใจทุกอย่างเลยได้ความรู้มากมายเลยครับ ได้ความรู้เรื่องอวกาศเยอะแยะมากมายครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สิ่งที่หนูประทับใจวันนี้ก็คืออะไรห้องจำลองสุญญากาศ เพราะทำให้หนูอะไรได้รับความสนุกขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ก็ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นที่พานักเรียนโรงเรียนวัดสังฆราชามาเยี่ยมชม NASA Exhibition แล้วนะครับถือเป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้พานักเรียนมา <coughs> ในงานครั้งนี้นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากที่ หลาย ๆ คนก็อยากจะมานะครับ เรามีโอกาสได้มา เราไม่มีโอกาสนี้นะครับ เราต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่สนับสนุนทุนในการที่จะนำนักศึกษาเอ้ยนำนักเรียนมาเยี่ยมชมงานในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณครูการตี้นะครับ ที่เป็นคนติดต่อประสานงานให้พวกเราได้มีโอกาสพานักเรียนมาในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณมากจริงๆครับ ขอบคุณครับ